สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับเกม Continuum World เพราะมันจะทำการขาย land ซึ่งเลื่อนมาจากเมื่อวานเนาะสำหรับกลุ่มนะครับ whitelist ที่ทำการ staking หลักการ staking ก่อนอันนี้ ถ้าใคร staking ก็อาจจะทราบกันแล้วนะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ staking ก็มีโอกาสที่จะเข้าซื้อ แต่จะเข้าซื้อ land ของเขาใน Binance NFT นะครับผม ซึ่งจะขายกันวันที่ ยี่สิบเจ็ด หกโมงเย็นก็ไปไล่เก็บไล่ดึงกันที่นั่นได้ ส่วนหนึ่งทุ่มตรงวันนี้ จะทำการขาย land กันสำหรับกลุ่มคนที่ stake เขาบอก Snapshot อยู่ที่ ห้า วัน แต่การ stake ของเขาคุณจะต้อง stake แล้วก็โดนล็อกเหรียญไว้ หนึ่ง เดือน ก็ตามนี้นะครับผม อ่า กดตรงนี้ แต่ก็ไม่ทันแล้วนะวันนี้ ถ้าใครจะ stake อะไรก็ไม่ทันนะครับ ก็ขออนุญาตอธิบายถึงกลุ่มคนที่ stake ไว้ว่าคุณจะมีสิทธิ์หรือว่าจะได้ดึง land กันยังไง แล้วก็อธิบายถึง land รูปแบบ land เบื้องต้นว่าคุณจะเลือกอะไรยังไงนะ เหรียญนะครับ ตามนี้ bronze silver แล้วก็ gold แล้วก็แพลตินัมนะครับ อันนี้ได้ซื้อได้หนึ่ง land ซื้อได้สาม land ซื้อได้ห้า land แล้วก็ซื้อได้สิบ land นะครับ ก็แบ่งจัดสรรเงินกันดีๆนะครับผม เงินที่จะต้องจ่ายเกี่ยวกับ land เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าจะต้องใช้จ่ายอะไรยังไงนะ ขอไปดูรูปแบบของเกมเบื้องต้นสักหน่อยหนึ่งนะครับ เป็นเกมแนวทำฟาร์มนะครับ แล้วก็ซื้อขายโดย ตามนี้ นะครับ แล้วก็อยู่ใน chain ของ Matic นะ เหรียญของเขาชื่อว่าเหรียญ ยู เอ็ม นะครับผม คุณสามารถไปติดตามข่าวหรือ Follow นะครับ ตามนี้ได้เพื่อติดตามข่าวหรือรายงานต่างๆที่เขาจะแจ้งนะครับอ่ารูปแบบฟาร์ม อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบแผนที่นะครับที่คุณจะเข้าซื้อโดยในช่วงแรกผมว่านะครับ อันนี้คือข้อมูลยังไม่มีอะไรมากเกี่ยวกับ land นะครับอ่ะ อันนี้ก็เครื่องมืออุปกรณ์ที่คุณจะไปใช้ใน land นะครับ คุณจะต้องสร้างอะไรบ้างนะครับ สร้างโรงเรือน สร้างเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็สร้างที่เลี้ยงปลาอ่าแล้วก็อันนี้นี่ก็เป็น Fishing Farm ส่วนเหรียญก็เป็นแบบนี้นะครับ เหรียญ um เหรียญเดียวนะ อันนี้คล้ายๆเขาบอกเป็นด้านหน้าเหรียญด้านหลังเหรียญนะครับ มันใช้เหรียญ ยู เอ็ม เหรียญเดียวนะครับผม แล้วก็ dev ผู้พัฒนา เออมันผู้พัฒนาน้อยลงป่ะเนี่ย <laughs> นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ก็จะเป็นส่วนของ partner นะครับ partner ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าไอเกมตัวเนี้ยเมื่อก่อนนะ ช่วงเปิดเกมช่วงแรกๆกระแสดีมาก แต่เนื่องจากว่าเขาให้ stake แล้วก็ถือเหรียญไว้นาน แล้วก็เขามีคนน้อยหรือเปล่า <laughs> ในการพัฒนานะครับ และทำให้เกมตัวนี้กระแสตก แล้วก็ไม่ทำการตลาดเท่าที่ควรจนได้รางวัลนะครับพี่วิทย์ส่งข้อมูลนี้มาให้ดูว่าทำไมเราไม่ค่อยได้ยินกระแสเกมตัวนี้เท่าไหร่ เพราะว่าเขาติด top ยี่สิบ กลุ่มเกมที่ลงสื่อโฆษณายอดแย่ <laughs> นะครับก็อาจจะติดอันดับต้นๆเลยนะรู้สึกไอ้เนี้ยนะปกติเราจะต้องเห็นไอ้พวกของทวิตพวกของ Discord พวกของ Facebook เด้งรัวๆนะครับ Telegram ในพวกนี้เด้งรัวๆแต่อันเนี้ยไม่ค่อยเด้งนะครับหนึ่งอาทิตย์เด้งสักทีสองอาทิตย์เด้งทีเนี่ยทำให้กระแสเกมเงียบไปแต่ที่เราดูกันตั้งแต่วันแรกๆนะที่พี่ตังทำคลิปอะไรต่างๆนะครับก็เกมนี้เป็นเกมที่น่าเล่นอย่างหนึ่งนะครับมีนกโจโกโบเป็นแทนรถยนต์ขับไปนู่นไปนี่นะแล้วก็ใช้อะไรต่างๆนะครับในการที่จะเข้าไปในป่าเพื่อทำฟาร์มอ่ามาดูนะครับถ้าคุณอยากจะติดตามข่าวไล่ลงไปเรื่อยๆก็กดตรงนี้นะ คุณก็จะกดปุ๊บคุณก็จะมาตัวของ Medium นะครับ Medium นี่เป็นที่สรุปข่าวแบบยาวๆให้เราได้อ่านกันนะครับผมนี่เขาบอกว่าคุณจะ delay ไปยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับจากที่เมื่อวานที่จะทำการซื้อ land ของกลุ่ม staking นะครับก็เลื่อนมาเป็นอ่ายี่สิบสามวันที่ ยี่สิบสามเวลาสิบสอง ยู ที ซี ก็หนึ่งทุ่มของบ้านเราเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็บอกว่าจะ ซื้อขายของกลุ่มที่ไม่ staking ก็ให้ไปซื้อใน Binance NFT แน่นอน Binance NFT คู่แข่งไอ้คนที่ไม่สนใจจะเล่นเนี่ยรอจะดึงกันอยู่แล้วนะครับมันทำให้มันแปลกๆตรงที่ว่าทำไมหน้ามาซื้อกันที่นี่อาจจะเป็นวิธีการทำการตลาดของเขานะเพราะคนรอเฝ้าดูหน้านี้กันอยู่อยู่แล้วปกตินะ ว่าจะมีอะไรอัปเดตแล้วก็พอเห็นในเนี้ยเห็นหน้านี้เด้งขึ้นมาคนก็รอจะซื้อนะ Binance NFT นะครับแล้ว Binance NFT มันก็มีหลายส่วนนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาเด้งตรงนี้ไหมอะเนี่ย อีกหกชั่วโมง Horizon เนี่ยมันยังไม่เด้งนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ที่หน้าไหนของ Binance NFT นะถ้าเด้งตรงเนี้ย ถ้าเด้งอยู่ตรงเนี้ยก็คนจะเห็นกันทั่วโลกนะเพราะคนรอจะดูกันอยู่อยู่แล้วนะปกติของ Binance ว่าอะไรจะขายนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เด้งมาก็ไม่รู้ว่าจะโปรโมททางนี้หรือเปล่าถ้าโปรโมททางนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีของเกมแต่ก็ไม่เป็นผลดีของผู้เล่นเพราะคุณจะดึงไม่ค่อยจะทันนะครับผมปัญหาของเขาอันนั้นยิ่งบอกว่าขายแลนด์นะครับก็ไอคนที่ไม่รู้จักเกมนี้ก็พร้อมจะดึงกันอยู่แล้วนะอันนี้คือปัญหาของการขายโดยที่มีผู้ที่รอจะดึงกันอยู่แล้วก็มีบอทเขาแทบจะกดโดยที่ว่าเกือบ เหมือนจะได้กันอยู่แล้วนะแต่เราเนี่ยกดมือไม่ค่อยจะได้กันนะครับหน้านี้อ่ะเขาบอกว่าเขาขายกันอยู่เท่าไหร่ล่ะนะครับเขาขายกันอยู่ ห้าพัน ไหมเมื่อกี้ นี่นะครับ ห้าพัน แลนด์นะครับผม รอรอดึงรอดึง อีกสี่วันนะครับก็รอสี่วันตอนนี้นะครับ coming soon ก็เลือกทำเลดีๆกดห้าดาวกดอะไรอยู่นะครับดูสินะครับถ้าห้าดาวนี่ก็ใช้หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ มันมี Rarity Filter ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวมารอดูสำหรับคนที่จะซื้อกันฝั่งนี้นะครับ ส่วนกลุ่มวันนี้นะครับที่จะขายกันในตัวของเว็บของเขานะครับ เวลาหนึ่งทุ่มวันนี้นะ คุณก็จะต้องมาดูว่า land วิธีการเลือกซื้อคุณจะต้องเลือกอะไรยังไงนะครับ ก็อันดับแรกเขาบอกว่า land เนี่ยมีด้วยกันหลายภูมิประเทศจะต้องไล่มาอยู่ตรงนี้เลยนะ อ่านะครับ เนี่ย land มีด้วยกันหลายภูมิประเทศนะ ก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ยิ่งความหายากของ land ยิ่งลึกลับ ยิ่งลึกลับ ยิ่งดีนะครับ ก็จะทำให้ได้ไอเทมต่างๆที่มันแพงหรือว่าคนอื่นหากันไม่ได้ง่ายๆทำให้เราไปขายในตลาดได้แพงขึ้นนะครับ เพราะเกมนี้เน้นการ craft นะ เอาไอเทมนู้นไอเทมนี้มาผสมกันจนเป็นไอเทมอีกไอเทมหนึ่งแล้วก็ craft เอามาใช้ใน land ของผู้เล่นนะครับ ก็ถือว่ามีความหลากหลายของเกมเยอะระดับหนึ่งนะครับผม อ่ะทีนี้มาดูถึงประเภทของที่ดินนะครับ ประเภทที่ดินก็มีตามนี้นะ ก็เขาจะขายกันที่มีทั้งที่ดินทั้งหมด สองหมื่น นะครับ สองหมื่น NFT ที่จะขายเดือนนี้นะ ก็อาจจะรวมไปถึงตัวของที่ดินที่ขายใน Binance ด้วยที่มีทั้งหมด ห้าพัน นะครับ ห้าพัน land อ่ะแสดงว่ากลุ่มที่ stake ได้ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน land เลยเหรอ อันนี้ก็ไม่ทราบนะครับ มาดูที่ดินนะครับ เขาจะแบ่งขนาดของที่ดินเรียกว่าเป็นหน่วย biome นะ เหมือนกับหนึ่งไร่สองไร่สามไร่มั้งผมว่านะครับ อันนี้ก็หนึ่งใบหนึ่งไร่หนึ่ง biome อันนี้ก็สาม biome ห้า biome นะครับ ขนาดใหญ่นะครับ ทีนี้ใน land ต่างๆนะครับ ก็จะบอกถึงว่ามีความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็มีความหายากของไอเทมต่างๆนะครับ เขาบอกว่าที่ดินจะมีแบบป่าแบบน้ำแข็ง แล้วก็ลึกลับนะครับ อะไรพวกนี้นะ ก็ประมาณนี้ ยิ่งลึกลับ ยิ่งเป็นที่ที่หายากก็จะทำให้มีไอเทมที่แปลกประหลาด แล้วก็หายากทำให้เราไปขายตลาดได้ราคาที่ดีกว่า land หรือพื้นที่ที่ปกติที่คนส่วนใหญ่เขามีนะครับผม อ่ะ ระดับดาวนะครับ land พวกนี้จะแบ่งออกเป็นระดับดาว ดาว ดาวเป็น tier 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 นะหนึ่งถึงห้าโดยราคาหนึ่งดาวก็ยี่สิบห้าดอลลาร์สองดาวห้าสิบดอลลาร์สามดาวเจ็ดสิบห้าแล้วก็สี่ดาวหนึ่งร้อยแล้วก็ห้าดาวที่แพงที่สุดใหญ่อ่าอาจจะดีที่สุดของเกมตัวนี้นะครับก็หนึ่งร้อยห้าสิบดอลลาร์เทียบเท่ากับเหรียญ ยู เอ็ม นะตอนนั้นเหรียญ ยู เอ็ม สมมติว่าเวลาที่เขาล็อกเหรียญไว้นะครับอ่าสมมติเขาล็อกเหรียญไว้ว่าตอนนี้เราล็อกแล้วว่าตอนนี้ Continuum World น่าจะนิ่งที่สุดแล้ว สมมุติว่าร้อยแปลงเหรียญหน่อยนะอ่า แปลงเหรียญเป็นดอลลาร์นะครับหนึ่ง land ใหญ่สุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ มันจะต้องใช้ หนึ่งพันสองร้อย ยู เอ็ม นะครับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบหก เอ็ม หรือก็ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็ได้นะครับ ประมาณนั้นนะครับผม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ สมมุติว่าคุณ stake ไว้อยู่ในระดับของทอง แสดงว่าคุณมีสิทธิ์ซื้อได้เหมือนผมเนี่ย ซื้อได้ถึง ห้า land คุณก็จะซื้อเต็ม limit ที่คุณมีสิทธิ์ก็ หนึ่งสองห้าศูนย์ คูณ ห้า ไปนะครับ คุณก็ต้องเตรียมเหรียญเอิมไว้ หกพันสองร้อยห้าสิบ อ่ะ เมื่อวานนี้คำนวณไว้อยู่ประมาณ ห้าพัน นะครับ ห้าพันห้า อ่า อ๋อ มันถูกลงเหรอ ใช่ไหม มันถูกลงนะครับ ตามกราฟเลย อืม นะครับ โอเค ก็ไม่เป็นไรนะครับผม ต่อไปก็แลกเงินที่ตามที่ตัวเองจะต้องใช้นะ แต่มันก็ไม่ได้ยังไม่ได้ล็อกนะครับ เหรียญตกเหรียญขึ้นก็ดูอีกตอนตอนเย็นๆนะครับ ทีนี้ก็แลกแล้วก็เอาตามที่คุณคิดว่าคุณจะซื้อ land นะครับผม อ่ะ ต่อไปนะครับ มาหน้านี้ก็เป็นหน้าที่วิธีการในการที่จะฟิลเตอร์นะครับ ช่วงที่คุณรอซื้อเนี่ย คุณจะต้องฟิลเตอร์เพื่อจะซื้อหา land ที่ดีที่สุดที่ถูกใจนะ แน่นอนว่าคนเขาจะเข้ามารอซื้อ land ที่ดีที่สุดในราคาที่เท่ากับเรานะครับ ฟิลเตอร์พวกนี้จะมีประโยชน์กับคุณมากถ้าคุณใช้อย่างรู้ว่าต้องใช้อะไรตอนไหนนะ มาดูกันนะครับ เมนูนี้ผมว่าสำคัญแหละสำหรับผู้ที่จะรอซื้อ land ในวันนี้กับวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับผม แต่ผมไม่รู้ว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มันจะมีฟิลเตอร์นี้ไหม เพราะมันขายใน Binance อาจจะไม่มีนะ แต่ถ้าวันนี้นะครับ เวลาหนึ่งทุ่มก็อาจจะต้องใช้ฟิลเตอร์นี้ได้ เพราะมันขายในตัวของ Continuum World เลยนะ ในเว็บของเขานะครับ มาดูกันนะครับ แต่ตอนนี้ในหน้าเว็บยังไม่อัปเดตเกี่ยวกับรายละเอียดของฟิลเตอร์ แล้วก็การเลือกซื้อ land อาจจะเริ่มที่จะเปลี่ยนรูปแบบเว็บใหม่ ตอนที่มีการล็อกเหรียญแล้วว่าคุณใช้ Continuum World เหรียญ um เนี่ยเท่าไหร่ในการที่จะซื้อ land ระดับความ rare ต่างๆ หนึ่งถึงห้า ดาวอันนั้นนะครับอ่ะมาดูหน้านี้นะครับ เป็นบอกถึงว่าในหน้านี้จะบอกถึง ห้า ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่งคือแผนที่ ส่วนที่สองของเขาเนี่ยก็คือเมนูค้นหานะครับ แล้วก็ฟิลเตอร์ต่างๆ ส่วนที่สามคือเมนูของผู้ใช้งาน เมนูสี่คือที่คุณปักหัวใจไว้ก็คือใส่รถเข็นนะครับ อาจจะอย่างนั้นนะ ผมเข้าใจอย่างนั้นนะครับ ทีนี้พอคุณกดรถเข็นแล้วนะครับ ก็แสดงว่าคุณเนี่ยจะทำการซื้อนะครับ โดยคุณก็จะเลือกในแผนที่นี้ได้ทุกจุดนะ ผมมองว่าไอ้แต่ละบล็อกบล็อกที่เป็นสีนี่คือหนึ่ง land นะครับเนี่ยนะครับ นี่สมมติอันนี้คือตรงนี้คือหนึ่ง land อันนี้สี่เหลี่ยมที่ต่างสีกันคือหนึ่ง land นะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับ เพราะเวลาเราเลือกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่ตรงกลางนะครับของ map แผนที่นั้นนะครับ อันนี้มันเป็นขอบป่ะเนี่ยไม่รู้นะอันนี้อาจจะ ยังไม่บอกถึงขอบเขตหรือบอกก็ไม่ทราบอาจจะต้องมาดูกันตอนนั้นนะต่อไปก็มาวิธีการเลือกมันจะแบ่ง ออกเป็นสองฝั่งนะครับคือฝั่งของเมนูนะครับก็อยู่ทางซ้ายตรงนี้กับอีกฝั่งคือฝั่งของ user filter ของ user นะครับมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้อาจจะยังไม่ได้ล็อกเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะเพราะอันนี้เป็นข่าวนานแล้วเขายังไม่ทำเบลอนะครับ โอเค มาวิธีการใช้ฟิลเตอร์นะครับ ฟิลเตอร์อันดับแรกคุณสามารถกดกี่ดาวเพื่อจะให้มันแสดงเป็นจุดจุดจุดใน map ได้นะครับสมมติคุณกดสี่ดาวมันก็จะบอกเป็น mark ไว้ว่าสี่ดาวตรงนี้มีตรงนี้ตรงนี้คุณก็กดเข้าไปหานะครับแล้วก็มันจะมีการเพิ่มฟิลเตอร์นะครับตรงนี้นะครับขนาดกลางก็ขนาดใหญ่นะครับพอเป็นสี่ดาวน่าจะมีอยู่สองขนาดแต่จริงๆมันก็มีเล็กกลางใหญ่สามขนาดนะ นะครับทีนี้ความ rarity คุณก็สามารถติ๊กไปได้ว่าจะใช้ rarity ประมาณไหนก็อาจจะสามดาวสองดาว rarity อยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นสีทึบๆให้คุณเออสีหนาๆให้คุณนะแล้วก็มันก็จะบอกราคานะครับสี่ดาวอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบ เอ็ม แต่อันนี้คือราคาที่ไม่ยังไม่ได้ล็อกนะราคาล็อกเดี๋ยวต้องรออีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามที่ราคาที่บอกไปข้างต้นแล้วนะครับ ทีนี้มาคุณกดตรงนี้นะครับเป็นหัวใจมันอาจจะขึ้นมาเป็นในรถเข็นแบบนี้นะครับในรถเข็นแบบนี้ นะครับ เป็นการใส่ อ่า favorite ไว้นะครับอ่าทีนี้ ก็ หน้านี้ก็จะสังเกตว่า land ตัวนี้มันมี สามถึงห้า สีเลยนะครับแสดงว่า land ตัวนี้มี พื้นที่ใน land เยอะมากเนี่ยถ้ากดปุ๊บเนี่ย land ตัวนี้ในหนึ่ง land มันมี มีทั้งน้ำแข็งมีทั้ง ก้อนหินมีทั้งภูเขาไฟ แล้วก็มีทั้งป่าแล้วก็มีทั้งความลึกลับนะครับมีทั้งป่าลึกลับด้วยแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ยเหมือนว่าจะดีนะครับเหมือนว่าจะดีเลย นะครับแต่ความแรต่างๆแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ของป่าตรงนี้ก็ตามนี้นะครับยิ่งคล้ายๆว่ามี อะไรเยอะนะครับมีอะไรเยอะเนี่ยก็เหมือนกับตรงนี้นะครับบอกว่ามีเยอะเลยนะครับความถ้าเลือกไอ้สีม่วงแล้วก็มีขึ้น เวจี้นะครับเวจี
Wealthy.
เวจีเลือกเวจีตรงนี้แล้วก็จะบอกว่ามีความร่ำรวยนะครับมีความร่ำรวยก็ผมมองว่าให้มีสีม่วงนะครับแล้วก็สี สีแดง มันเป็นเหมือนที่เราดูตรงเนี้ยเหมือนที่เราดูไอ้ตัวของ land ของมันนะครับตรงไหนแล้วนะ Land Resort World อ่า land type นะครับ ก็เหมือนกันนี้นะครับก็เหมือนกันนี้มี forest นะครับมีป่าแล้วก็มีทุ่งหญ้านะครับแล้วก็มีน้ำแข็ง นะครับ แล้วก็มีของภูเขาภูเขาไฟแล้วก็มีความป่าลึกลับนะครับเนี่ยก็ผมว่าน่าจะเรียงนะครับจากตามความหายากของเขาแล้วนะครับดังนั้นถ้าคุณจะซื้อ land ถ้าคุณมาดูฟิลเตอร์ตรงนี้ใช่ไหม แสดงว่า เอาเอาให้ ไอ้สีม่วงกับสีแดงมีเยอะๆใช่ไหมเพราะมันรู้สึกว่ามันจะมีความหายากอยู่อันนี้เป็น ตามที่ดูตามที่เข้าใจส่วนตัวนะ <laughs> มันผมก็ไม่ได้บอกว่า อันนี้จะถูกหรือผิดนะครับ หรืออาจจะผิดก็ได้นะครับเพราะเราก็ไม่เคยเห็นเมนูของมันมาก่อนนะ จนกว่ามันจะเริ่มเปิดเมนูขึ้นมาแต่ผมคิดว่าถ้าเราจะซื้อก็จะต้องเลือกเอาให้ให้พวกของลึกลับพวกของภูเขาไฟนะครับเรียงตามนั้นให้เยอะให้เยอะไว้ก่อนนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าไอ้หน้านี้มันเรียงตามอะไรที่เอา mythic อยู่บนแล้วก็ forest ซึ่งมีความหาง่ายของ land อยู่ ตรงอันที่สองนะครับอาจจะอนาคตหรือเอ้ยหรืออาจจะคล้ายๆในป่ามีของหลากหลายมากกว่าเราอาจจะได้ของแบบนั้นไปไป craft ได้ง่ายกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอันนี้ก็ ต้องมาดูอีกทีหนึ่งหลังจากที่เริ่มเล่นเกมหรือว่าเริ่มเข้าใจระบบของ land แล้วแต่ตามที่เขาเรียงมันคืออย่างนั้นนะครับเรียงตามที่เขาบอกไว้นะครับผม ทีนี้ เมื่อคุณก็ถ้าคุณกดไอ้รูปรถเข็นตรงนี้ก็เป็นการเอาใส่ตะกร้านะครับก็รอซื้อนะครับเหล่านี้สามเมนูหนึ่ง สอง สามเนี่ยสามคอลัมน์ตรงนี้ก็บอกถึงว่าอะไรเป็นอะไรอยู่ในตัวของ land ตัวนี้นะ แต่ land ตัวนี้ medium ทำไมราคาเท่ากันอันนี้ยังไม่ทราบนะครับ แต่เราเลือก land ตรงนี้คือสี่ดาวนะครับ อาจจะมีพวกนี้พอกดเข้าไปมันขยายเมนูนี้ออกมาอาจจะตรงนี้ที่มีความ rarity เยอะนะครับทำให้ตัวนี้ราคาเท่ากับตัวนี้ซึ่งตัวนี้มีแค่สาม land นะครับมีลึกลับ มีภูเขาไฟแล้วมีน้ำแข็ง นะครับผมน่าจะประมาณนั้นนะครับซึ่งถ้าเรียงเมื่อกี้ที่ถูกก็คือใช่ไหม นี่มีของหายากนะครับ land นั้นมี สามอันดับอยู่เลยนะครับเห็นไหม ก็เลยอยู่ตัวติดในหมวดของสี่ดาวขนาดทั้งที่ขนาดมันเล็กกว่าตัวนี้นะครับผมว่าอย่างนั้นแน่เลย อ่ะต่อไปเมนูต่อไปก็เมนูของฝั่งของผู้ใช้นะครับฝั่ง user ฝั่งนี้เมื่อคุณปักหมุดปัก อันนี้ก็บอกว่า your land ก็น่าจะเป็น land ของคุณที่คุณซื้อไว้แล้วนะครับหนึ่ง สองสมมติว่ามีคุณเป็นสุลต่านนะครับ stake ไว้ที่ หนึ่งหมื่น um ก็แสดงว่าคุณสามารถซื้อ land ในนี้ได้ทั้งหมดสิบ land คุณก็จะมีจุดเขียวๆที่คุณซื้อไว้แล้วทั้งหมดเนี่ยไอ้ธงเขียวๆเนี่ยทั้งหมดสิบจุดนะครับแต่อันนี้บอกว่าแค่สองจุดแต่จริงๆอาจจะโดนบังนะเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่นะหน้านี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีกี่จุดแล้วกันนะครับทีนี้ไอเนี้ยน่าจะเป็นจอที่ขยายแล้วจริงๆมันจะเป็นโลกที่กว้างใช้ได้เลยแหละนะครับเพราะ สองหมื่น land นะ ทีนี้เขาก็บอกว่าคุณซื้ออะไรไว้บ้างนะครับก็บอกไว้กดดูปุ๊บมันก็จะโชว์ขึ้นมาอันนี้น่าจะอันเดียวกับไอ้ที่หน้าเมื่อกี้หรือเปล่านะครับ แล้วก็นี่คุณปักหมุดไปแล้วนะ view view on my เอ่อ view on map กดเข้าไปก็จะไปโผล่ที่คุณจะ ดู land ของคุณมั้งนะครับ ต่อไปฝั่งของ Favorite นะครับ Favorite ก็ฝั่งนี้นะครับไอหัวใจของคุณอ่ะ อ่ะพอกดส่วนของ Favorite แล้วนะครับ คุณอาจจะกดที่รถเข็นเพื่อจะซื้อ พอกดซื้อปุ๊บนะครับ Shopping Cart ก็ดูที่ไอ้รถเข็นของคุณนะครับ คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อ ถ้าไม่ซื้อกดปุ่มลบไปได้ แต่ถ้าซื้อก็กดปุ่ม Purchase นะครับ ก็เป็นการจ่าย Continuum World นะครับ เหรียญ um ลงไปนะครับ แล้วก็ได้ land นี้ออกมานะครับ มาใช้งานตามที่เขาแจ้งน่าจะประมาณนี้นะ ก็เป็นการซื้อขาย land เสร็จสิ้นนะครับ ผมว่าหลักสำคัญก็คือคุณจะต้องรู้เรียงลำดับสำคัญไอ้ตรงนี้นะครับว่าคุณจะได้อะไรเหมือนกับ land นี้มีแค่สีม่วงอันเดียวเนี่ยไอ้โผล่ๆนิดเดียวเนี่ยมีสีม่วงอันเดียว แล้วก็ความใหญ่ความอะไรเราก็ไม่รู้นะ แต่มันลึกลับอย่างเดียวเลย แสดงว่าตัวนี้ก็เลยแพงนะครับ ผมก็คิดว่าอันแรกที่ผมจะต้องหาก็คือให้มันมีความลึกลับนะครับ มีความลึกลับให้มากเลยนะครับ แล้วก็ความ rarity อาจจะต้องหาที่มันมีสามดาวไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ขนาด ขนาดก็อาจจะ ขนาดใหญ่ นะครับ แล้วก็ search เงิน คุณก็ search ได้ตามนี้ เดี๋ยวมันอาจจะล็อกว่าคุณจะจ่าย ตัวของเท่าไหร่นะครับ อาจจะที่บอกไว้เมื่อกี้นะครับหนึ่งถึงห้านะครับหนึ่งถึงห้าขนาด land นะครับผม อืม ส่วนตัวนี้ก็อาจจะต้อง search แค่ความ มีความคล้ายๆว่ามีความอุดมสมบูรณ์เยอะๆหน่อย นะครับ ตรงนี้ อ่า ตรงเนี้ยสำคัญนะครับ ดังนั้นเมื่อคุณ search หาแล้วคุณก็ต้องซื้อให้เร็ว เพราะมันจะตู้จู้จู้จู้หายไปแบบรวดเร็วแหละผมว่านะ ดังนั้นก็ลองดูนะครับ ลองดู แต่ไม่รู้ว่าไอ้ขนาดของ land ตรงนี้มันจะขนาดใหญ่แค่ไหนนะ อันนี้เขาอาจจะซูมมาบางส่วนแล้วนะครับ แต่พอคุณกด scroll เมาส์เลื่อนหรือใช้คลิกแช่หมุนหมุนเหมือนกับดู Google Map อ่ะ มันอาจจะ ไปได้หลายหน้า <laughs> หรือเปล่านะครับ หลายคล้ายๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบต้องรอดูกันเย็นนี้นะ นี่ก็ วิธีที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ซื้อ land ให้ได้ประโยชน์ที่สุดในช่วงที่เราแย่งซื้อนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อผิดแล้วไปตั้งขาย ถ้าคิดจะเล่นจริงๆ ปีหน้าเล่นกันนะครับ แต่ถ้าใครที่มีหลาย land ก็น่าจะเลือกให้ดีที่สุดเพื่อจะตั้งขายได้ราคาดีที่สุดด้วยเนาะ ดังนั้น ก็ได้ประโยชน์ที่สุดในการที่เขาซื้อนะ แต่เขาก็แบ่งระดับระดับความแรแล้วนะ ก็คอมพิวเตอร์มันการันตี เอ้ยไม่ คอมพิวเตอร์มันก็แบ่งมาส่วนหนึ่งแล้วนะครับ ถ้าคุณกดแบบไม่ได้คิดอะไรก็แบ่งตามดาวนี้ก็ได้ แต่บางคนนะครับเขาต้องการจะ เอา land ระดับนู้นระดับนี้ก็อยู่ที่ความชอบด้วยนะครับ หรือวิธีการที่จะทำเงินของเขาในการที่จะซื้อ land ของเราไป อ่า craft ของหรือว่า หาของมา craft นะครับ โอเค นี่ก็น่าจะเกือบทั้งหมดที่ผมพอจะรวบรวมข้อมูลมาให้นะครับ เดี๋ยววันนี้หนึ่งทุ่มเจอกัน พอเรารู้ land แบบนี้เราก็อาจจะมารอซื้อตัวของ ไอ้ Binance NFT วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ด้วยนะครับ หกโมงเย็นนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะครับ วันนี้ใหญ่ต้นน้ำ จี จี ไปก่อนนะครับ ยังไงกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ คุณสามารถที่จะกดติดตามต้นน้ำ จี จี ทาง YouTube นะครับ ช่องนี้แล้วก็กดติดตามไว้ทางแฟนเพจ Facebook ให้ด้วย แล้วก็เรามีช่องพูดคุยติดตามมาสอบถามปัญหาต่างๆ แล้วก็ไม่ว่ามีคนไลค์อะไรก็แล้วแต่ เราก็มาอยู่กันที่นี่นะครับ นี่กลางวันอาจจะมีสมาชิกน้อยหน่อยนะครับ ก็พูดคุยกันมานั่งคุยกันที่นี่ได้นะครับ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง คนแล้วนะ ก็เชิญนะครับเข้ามาได้ทุกคนนะครับ แต่ไม่เอา scam นะครับ ไม่เอาสแปมต่างๆ บางคนมาส่งลิงก์ scam spam โดนไวรัส ผมก็บล็อก ผมก็เตะนะ มา มาแล้วมาตัวใสๆเปล่าๆ เปรี้ยวๆ มาได้นะ <laughs> อย่าเอาไวรัสเข้ามาในกลุ่ม โอเค แค่นี้ทุกคนวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับผม